เดี๋ยวมันไม่ได้ใกล้เคียงกับที่หนูอ่าน
Éclat Apagée.
Éclat d'arpège.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ AMBER ค่ะ
NAT ค่ะ วันนี้เป็น
ว่า
EP แรกนะคะ
เราอยากจะทำอะไรพิเศษพิเศษ
ทำอะไรอ่ะ
ก็เวลาเราไปตามห้างใช่ไหมเวลาเราจะไปซื้อน้ำอุ้ยเดี๋ยวอายพนักงานทำยังไงเดี๋ยวพูดไปแบบอุ้ยอุ้ยลาเตอร์เอ้าไม่อะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็
จะพูดอะไรดี แล้ววันนี้พี่จะพามาออกเสียงเหรอ
เออเอ้าไม่ใช่หรอ
เอาพี่เหรอที่จะเป็นคน
ไม่ใช่
เออแล้วใครอ่ะ
เราก็จะมีแบบผู้เชี่ยวชาญ
แบบดีกรีไม่ธรรมดาด้วยนะคะเป็นใคร
ดีกรีไม่ธรรมดาและ ที่สำคัญนะไม่ใช่อะไรนะคะ attitude ค่ะนางเยอะมากจริงๆสุดๆ
สุดๆค่ะแม่
แล้ววันนี้นะคะ special guest ของเรานะคะที่ import มาจากฝรั่ง Welcome ค่ะ
Bonjour, je m'appelle Mathieu Pomchou Mathieu Nakrab.
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เห็นไหมคะว่า native speaker ขนาดไหน เพราะฉะนั้นเทปนี้นะคะ ต้องมันแน่นอนแล้ว
แล้ววันนี้นะคะ เราก็มีทั้งหมด10ชื่อน้ำหอมนะคะมาสอนเพื่อนออกเสียงกันนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะให้แมทธิวอะเดาก่อน
อืม
ว่ามันคืออะไร แล้วก็เดี๋ยวให้เขาออกเสียง
อ่า
Yeah, you can put like lot of attitude, you're a queen.
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ
Éclat Apagée.
Oh my god.
ลองลองเดา
Iclé, iclé. Éclat d'arpège.
อันไหนพี่แอมลอง
ไม่ใช่ éclat arpège. No.
สุดยอดเลยอ่ะ
Éclat d'arpège.
แล้วคราวนี้เราจะให้แมทธิวอ่ะออกเสียงช้าๆหุย
Ok. Éclat d'arpège.
Éclat d'Arpège.
ไม่ใช่เอกอาปาเช่นะ
Éclat d'arpège.
อีกคลาอีกคลา
Arpeggio, yes.
ไม่ใช่
Éclat
อีกคลา
Éclat
d'arpège.
ดักเป็ด
d'Arpège
Impeccable.
เริ่มค่ะตัวที่สอง
เดี๋ยว ตัวนี้อะน้ำหอมแบบมาแรงในไทยเลยจ้ะ
ใช่ คือกำลังฮิต trendy มากเลยค่ะ
ทุกคนแบบต้องพูดถึง ใช่
Baccarat Rouge 540.
I know this one.
อ่า
Okay. Hard one in French, huh?
ใช่ไหม
Baccarat Rouge 540.
อื
Yes.
ม
Lentement, doucement.
Baccarat, Baccarat, which is a diamond.
Baccarat.
อืม
Yes.
Rouge,
Rouge.
the color. And then 540.
540.
540.
The number, yes.
อ่านยากกว่าแนทไอ543เซงซองกะหง
Baccarat Rouge.
Louche.
Baccarat Rouge เซ็งซงกะหง
Next one ค่ะแมทธิว
Yeah.
บาบาตี้ลบหนัว
<laughs> So cute. La
Alors
petite
La
La
petite
petite
robe,
robe
robe,
ครับ
Very close.
Robe noire. La petite robe noire.
อ่า
La Petite Robe Noire by Guerlain.
La Petite Robe Noire by
excellent
Guerlain.
Guerlain
By Guerlain.
Guerlain นะเออไม่ใช่อะไรนะ
แก๊สลังไม่ใช่เกอแรงไม่ใช่เกอแรงบ้านเราชอบเรียกเกอแรงเกอแรงแต่ไม่ใช่แก๊สลัง
เออ เกอแรง
Guerlain.
Guerlain
แก๊สลัง
Guerlain.
ใช่
Not so complicated.
หอมตัวต่อไปนะแบบเซ็กซี่มากพูดเลยแต่ว่าเดี๋ยวให้แมทธิวหาว่าอะไร
L Little D
อ๋อ
I don't have this one. Help me, the brand.
The brand is อะไรนะ
จีวงชี่
เออ Givenchy
Irresistible? No. Ah! Okay, I got it.
Blossom
Okay. L'interdit.
ให้แมทธิวสอนหน่อยทุกคนว่าออกเสียงยังไง
Again.
L'interdit de Givenchy.
เดี๋ยวมันไม่ได้ใกล้เคียงกับที่หนูอ่าน L Little D ลังแต่ดี
อืม
Oh my god
L'Interdit L'Interdit
L'interdit.
L'Interdit
L'interdit.
อืม
It means
โห easy มาก
easy, easy. It means the forbidden.
ต้องห้ามใช้อยู่ค่ะตัวนี้
ต้องห้าม รู้สึกว่าเป็นสาวแบบใช่เซ็กซี่
เย้ายวน Someone love party or go out dinner, have some dating.
Yeah.
like you
Yeah, it's gonna be sexy
ก็ดูแบบว่า attitude ตามนี้เลยจ้ะ
แน่นอน
อันต่อไปง่ายมาก
J'adore.
I know this one. Easy, easy.
ง่ายมาก
Yeah, this one
Mm.
very popular.
อืม
Yeah, again from Dior.
ใช่
อือหือ
J'adore.
J'adore
J'adore. J'adore.
ได้ค่ะสองคนนี้โอ้
J'adore.
attitude แรงมากนะคะสู้ไม่
J'adore
Yes, Dior.
ได้ J'adore.
Yeah. Yes.
J'adore.
J'adore.
แต่ J'adore หนูใกล้อยู่เออ J'adore.
It means I love it.
J'adore
ชอบมาก
ชอบมากมาก
ชอบมาก
ชอบมากมากอันต่อไปจะง่ายหน่อยนะคะ
La Vie est belle.
Oh, nice.
เสียงแบบเซ็กซี่มากเลยอ่ะ
มาดาม มาดา ม
Super, oh yes, super sexy when she said it.
แล้วเราจริงๆมันอ่าน
This one very easy to catch.
อือหือ
อืม
La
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 vie
Vie
V
est
A
belle.
Belle.
La vie est belle.
The life is beautiful.
Oh my god, I love that.
เหมือนช่วงนี้จริงๆเลย
La Vie est belle.
Exactement. By Lancôme.
อืมลังคม
อะไรนะคะ
Lancôme.
ลองคม
ลองโคม
ลองคม
Lancôme.
ไม่ใช่ลันโคมนะ
Perfect.
อ่า
Yes.
มีคิดว่าแมทธิวต้องรู้ค่ะพี่แอม
อืมว่าไงคะ
มัน
Savage.
รู้ไหม
Oh my god. Okay, again, again, please.
อีกรอบ ไหม
Ouh là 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 là.
เสียงอัว
Luleo.
รู้แล้ว
Luleo. I just hear sweet sweat, but I think it's Sauvage.
Oh my
Yes,
Oh my god,
god
but
เอาไปเลย
excellent.
second time, Sauvage by Dior.
จ้ะ
Sauvage.
Sauvage.
Sauvage
Sauvage de Dior.
by
De Dior
the Dior.
Sauvage.
Sauvage
Ooh.
ตัวนี้นะคะเป็นน้ำหอมที่แบบแบรนด์ชอบมาก
ง่ายๆเราดีโดอะไรวะแล้วดูเราดีได้เลย
Très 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 Hermès.
รู้ไหมมาทิวรู้ไหมรู้ไหม
Nada. Lou, Luleo.
รู้
อ่ะ
รู้เอออ่ะ
มันคืออะไรคะ
Terre d'Hermès. Alright.
เก่งมาก เลยอ่ะ
Is it?
สุดยอด น้ำหอมนี้เป็นน้ำหอมผู้ชายเนาะ
Terre.
ใช่ Hermès
กลิ่นแนวไหนอ่ะน้องแนท
กลิ่นแนวแบบ woody ที่แบบยาแฝกยาแฝกหอมเลย
เนาะ
citrus น้ำหอมตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ออกมาเมื่อแบบ15 ปีที่แล้ว
ว้าว
ให้แมทธิวพาออกเสียงก่อน The name
Ah, terre. Yes.
ช้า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 
Slowly. Terre.
Terre d'Hermès.
It's like one terre.
แอก
ไม่แลบลิ้น
แตก
ใช่อีกอันหนึ่ง
H de Gas.
บอกแบบว่าน้ำหอมตัวนี้หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเพราะว่ามันเพิ่งออกใหม่เลยตัวที่หลังแต่
มันเพิ่งมาใช่ไหม
Hermès 15 ปี 15 ปีเลยนะพี่แอม้
โอ คิดว่าถ้าเป็นแฟนคลับของ Hermes เนี่ย
ใช่ก็น่า
น่าจะติดตามอยู่แล้ว
จะรู้จักเดี๋ยวคลิปหน้าเลยพี่แอมทำรีวิวน้ำหอมตัวหน้า
ใช่ EP หน้าเราอาจจะแบบรีวิวที่เกี่ยวกับ Hermes แบรนด์นี้มีน้ำหอมเขาจะค่อนข้างมีsignature เนาะ
ใช่อุ๊บไว้ก่อน
ค่ะ Oops
อ่ะคราวนี้ออกเสียงให้ฟังเลยค่ะ
H24.
โอ
Under the เดอกั
อะไรอะ
H วันกั
H
Art One Got
24 ภาษาฝรั่งเศสตัว H เราออกเสียงว่า H
H.
right
Arch
H
ยากอ่ะ
Hermes H
Yes.
ต้องหาแฟนเป็นคนฝรั่งเศสแล้วล่ะน้องแนจะได้แบบ fluent in French
ใช่ You know the story H 24 ça vient d'où?
H is for Hermes, right? 24 Faubourg Saint-Honoré. Yeah, of course.
Yes.
อะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลย
It's an address.
จริงๆ
It's the Hermes address in Paris.
ใช่ ใช่
อ๋อเหรอ
24 24มาจากแบบ
Yes, UCC.
เอออะไรนะ
Soy Saint-Honoré in Paris.
ซอย 24โอ้ยวันนี้นะคะก็มีทั้งหมด
24 Soy.
10 น้ำหอมเป็นไงคะทุกคนไปแบบว่าตามห้างแบบออกชื่อถูกหรือยัง
แน่นอนต้องเสริมความมั่นใจ
ใช่ไม่ไปจาดออย่างไม่เอาไม่เอาแล้ว
เฮ้ยจาดอจาดอเนี่ยสาวไทยมาก
จาดอไม่ no ชาดอนี่แหละ
ตอนนั้นวันนี้แบบอุ๊ยขอบคุณแมทธิวมากๆ Merci beaucoup
ใช่ ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ
ขอบคุณมากๆเลย
You wanna say something in French ไหม
Au revoir.
Like see you yeah.
โอเค
Yeah.
โอเคว่า
Au revoir.
บายบาย
Bye.
เจอกันใหม่นะคะทุกคน